ไหม้เบิดเลยพุ่นน่ะ กรอบคัก <laughs> ผักบุ้งนี่ก็เดี๋ยวก็ได้เด็ดไปกินกับตำบักหุ่งได้แล้วล่ะจ้าอุ้ยงามปานนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละ ปลูกอยู่นี่ หัวเราะแม่บ่ลูกเมื่อกี้เด้ <laughs> มันสิไปถือฝนแล้วนั่นกระดึบกระดึบไปเรื่อยๆ มาเบิ่งมันบ่มีภาพแม่จ้ะเพราะว่าแม่ลืมกดสตาร์ทโอ้ เสียใจแฮง สวัสดีจ้า ลูกครึ่งอิสานโกกิคุงจ้า มื้อนี้ก็อากาศดีเนาะค่ะ แดดออก แดดแฮงๆ เบิ่งต้นไม้ ต้นไม้แม่โกกิสิตายแล้วจ้า โอ้ยร้อนร้อน แดดเผา โอ้ตาลุโตนแท้ เบิ่งแหน่ ไหม้เบิดเลยพุ่นน่ะ กรอบคัก <laughs> ขนาดว่าแดด ประมาณ 33 32 องศาเนาะจ้ะบ่ได้แฮงเท่าอยู่ไทยเลยพุ่นน่ะ จนเน่า เหี่ยว สงสัยสิบ่ซื้อมาอีกแล้วล่ะจ้ะพวกต้นไม้แบบนี้ มันตายเร็วเนาะ กลับมาเบิ่งผักเนาะจ้ะ <laughs> ผักบุ้ง ภูมิใจเนาะจ้ะครั้งแรกที่ปลูกงาม <laughs> ครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้เนาะจ้ะ ผักบุ้งของแม่โกกิปลูกตอนที่เฮ็ดคลิปไปตอนนั้น อันนี้ก็ปลูกเล่นๆเนาะจ้ะก็บ่รู้ว่าสิติดอีหลีติดอีหลีมาจ้ะต้นหอมหัวหอม อันซื้อมากินแล้วแช่ตู้ไว้โดนหลายมันเกิดราก ผักบุ้งนี่ก็เดี๋ยวก็ได้เด็ดไปกินกับตำบักหุ่งได้แล้วล่ะจ้ะอุ้ยงามปานนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละ ปลูกอยู่นี่ เพราะว่าดินมันก็บ่ได้งามเนาะจ้ะบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังเนาะจ้ะมันเป็นดินธรรมชาติ เอ้ยบ่แม่นธรรมชาติ ดินอิหยังบ่รู้ พ่อโกกิซื้อมา อันนี้ก็คือต้นผักชีเนาะจ้ะกล้าเบี้ยผักชีแต่บ่รู้ว่ามันสิขึ้นให้บ่ เฮ็ดตามใน YouTube เขาแนะนำนั่นล่ะจ้ะ แต่ก็มันบ่เห็นปลงรากเลย ต้นผักอีตู่เนาะจ้ะต้นผักอีตู่ก็งามงามดอก เดี๋ยวให้มันใหญ่ก่อนจั่งสิ เอาต้นมันออกไปปลูก งามอยู่เด้อจ้ะ ครั้งแรกในชีวิตเด้อจ้ะนี่ภูมิใจแฮง <laughs> ครั้งแรกในชีวิตที่ปลูกผักได้ มันสิรอดบ่ต้นไม้ก็เกือบบ่รอด ส่วนหม้องนี้ก็แล้วแล้วเนาะจ้า เฮ็ดจนแล้ว ก็มาติดกล้องอีกตัวหนึ่งเนาะจ้า ติดกล้องวงจรอีกตัวหนึ่งเป็นสี่ตัวจ้า เพื่อความปลอดภัยว่าซั่น เพราะโกกีว่า อันกันขโมยหรือว่ากันนั่นเมียมีชู้ก็บ่รู้ เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะ ย่างไปมุมใดก็เจอแต่กล้องหาแม่ ตอนนี้ก็สิ 4 โมงแล้วเนาะจ้า แม่โกกีก็บ่ทันได้กินหยังอยู่ หิวข้าว ทุกมื้อก็สิมีมาม่านี่ล่ะจ้า สำรองให้ เพื่อบ่หิวคัก ลดหุ่นในตัวนำจ้า เล่นดีคัก แม่นหยังลูก สิฮากว่าบาด ไหว <laughs> แม่กินมาม่าอยู่ครับ จ้า เมื่อกี้นี่เนาะค่ะ แม่ก็ถ่ายคลิปตอนกินตำบักแตงบักโดนหนึ่ง พอมาเปิดเบิ่งถ่ายแล้วแล้วเนาะจ้า อุตส่าห์แบบว่าเตรียมโน่นเตรียมนี่เฮ็ดบักโดนหนึ่งแหมจ้า พอถ่ายคลิปแล้วแล้ว มาเบิ่งมันบ่มีภาพแหมจ้า เพราะว่าแม่ลืมกดสตาร์ท เสียใจแฮง เสียใจหลายจ้า อุตส่าห์ถ่ายบักโดนหนึ่งเนาะจ้า แบบแม่ก็ตั้งใจสิถ่ายอะ ถ่ายให้มันออกมาดีนะจ้า กะฝนก็ตกพร้อม บัดนี้ขนของลงไปข้างล่าง นี่จ้า ขนของลงไปข้างล่าง ขนของเบิดทุกอย่างนี่ล่ะจ้า ขนเทิงโกกิ ขนลงไปเบิดข้างล่าง ฝนตกแม่ก็ขนขึ้นมาเทิงอีกจ้า ขนขึ้นมาข้างบนเนี่ย แล้วก็มาถ่ายคลิป ก็คุยไปบักโดน เว้าไปบักโดนเลยจ้า แต่ว่า โอ้ย เสียใจ ถ่ายคลิปลงไปแล้ว <laughs> มันเป็นความสะเพร่าของแม่เองนะคะ ก็บ่เป็นหยังดอกจ้า คลิปหน้าจั่งเฮ็ดใหม่ก็ได้ดอกเนาะ รู้สึกบ่ดีอยู่เด้ <laughs> โอ๊ย อุตส่าห์ตั้งใจตำบักแตงแบบ กะเฮ็ดจัดฉากซะดีเลยจ้ะ จัดฉากแบบอย่างดีแบบ กินแบบอย่างเอร็ดอร่อยพู้นเด้ เนาะจ้ะ เอาขาดันได้แล้วจ้ะ ขาดันหลัง ใกล้สิไปฮอดหม่องน้ำฝนแล้ว พัฒนาการเพิ่นเร็วจ้ะ ก็เพราะของเล่นนี่ล่ะจ้ะ ตอนแรกเพิ่นอยู่พี้เด้อจ้ะ พี้ อยู่มุมพี้ เพิ่นดันไปฮอดพุ้น ดันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ
บ่เป็นหยังดอกเนาะจ้า
ก็จั่งเฮ็ดคลิปใหม่ก็ได้ดอก เพราะว่าช่วงนี้แม่ก็บ่ได้ออกไปข้างนอกเนาะจ้ะ ก็บ่ค่อยมีคลิปใหม่ๆ มาอัปเดต ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า เป็นยูทูบมือใหม่แหมจ้า ยูทูบหัดเฮ็ดใหม่เนาะจ้า ก็เฮ็ดบ่ค่อยดีปานใด ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ก็ค่อยๆ ฝึกกันไปเรื่อยๆ เนาะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ออกไปข้างนอก เดี๋ยวจะลงคลิปเรื่อยๆ จ้า ช่วงนี้ก็อยู่บ้าน หัวเราะแม่เว้า <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า บ๊ายบาย โกกิคุง หัวเราะแม่บ่ลูกเมื่อกี้เนี่ย <laughs> มันสิไปถืกฝนแล้วนั่น กระดึบกระดึบไปเรื่อยๆ โอ้ย เสียใจจังเลย กระดึบไปพุ้น ให้มันตกเลยพุ้น <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห